ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ 3878 3879 บทที่ 3878 เฟ่ยเข่อซินแจ้งข่าวดีผ่านวีดีโอคอลแก่เฟ่ยเจี้ยนจง ผู้ซึ่งยังคงพักอยู่ในบักกิ้งแฮมพาเลสทันที เฟ่ยเจี้ยนจงที่กำลังโกรธจนสั่นไปทั้งตัวเพราะกฎข้อบังคับที่เข้มงวดอันสุดจะทนของบักกิ้งแฮมพาเลสหลังจากได้ทราบข่าวก็โล่งใจในทันทีทันใด เขาพูดอย่างตื่นเต้นว่า เยี่ยมมากเข่อซินดูเหมือนว่าการทำงานหนักที่จินหลิงในช่วงระยะเวลาสั้นๆนี้จะไม่เสียเปล่า อาจารย์เย่คนนั้นจะต้องเป็นผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังการประมูลทั้งหมดแน่นอนเฟ่ยเข่อซินพยักหน้ามองเฟ่ยเจี้ยนจงในวีดีโอคอลปลอบเขาด้วยรอยยิ้ม คุณปู่2วันนี้คุณคงต้องอยู่อย่างคับข้องใจไปก่อนนะคะ รองานประมูลจบลงไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร หลานจะรีบไปรับท่านมายังโรงแรมที่หลานพักทันที หลานเตรียมห้องไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วค่ะ ดีเฟ่ยเจี้ยนจงกล่าวอย่างมีความสุขยังคงเป็นเข่อซินที่ทำงานอย่างระแวดระวังและปลอดภัยที่สุด เฟ่ยเข่อซินพูดอีกครั้ง คุณปู่ในวันประมูลหลานจะไปดูอยู่ที่ห้อง VIP ถึงตอนนั้นคงจะไม่ได้ทักทายท่านนะคะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเราจะคุยกันหลังจากงานประมูลจบลงได้ เฟ่ยเจี้ยนจงหัวเราะเฮอเฮอ หวังว่าฉันจะได้รับชัยชนะทันทีที่การประมูลเริ่ม เฟ่ยเข่อซินตอบโดยไม่ต้องคิดคุณปู่วางใจได้ค่ะท่านทำได้แน่นอนเฟ่ยเจี้ยนจงผู้ซึ่งอยู่ในบักกิ้งแฮมพาเลสวางสายด้วยรอยยิ้มพึงพอใจบนใบหน้า ก่อนจะพูดกับหยวนจือซีที่อยู่ข้างกายว่า ท่านอาจารย์หยวนเข่อซินเด็กคนนี้มีพรสวรรค์ปั้นได้จริงๆ ผู้คนมากมายต้องการค้นหาผู้ครอบครองที่อยู่เบื้องหลังยาฟื้นฟู แต่มีเพียงเธอเท่านั้นที่ทำสำเร็จทำให้ผมประหลาดใจจริงๆ หยวนจือซีพยักหน้าประสานมือคารวะพลังกล่าว คุณหนูเข่อซินมีความฉลาดหลักแหลม ความกล้าหาญที่ไม่ธรรมดานี้จะกลายเป็นอาวุธชั้นยอดในอนาคต เฟ่ยเจี้ยนจงพยักหน้าเบาๆแล้วพูดด้วยอารมณ์เล็กน้อย ถ้าเข่อซินเป็นผู้ชายคงจะเป็นพรอันยิ่งใหญ่ของตระกูลเฟ่ยอย่างแน่นอน ช่างน่าเสียดายจริงๆ น่าเสียดาย หยวนจือซีอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งเขาก็ล้มเลิกความคิดนั้น แม้ว่าเขาจะรู้สึกว่าเฟ่ยเข่อซินเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพมากที่สุดในตระกูลเฟ่ย แต่เรื่องประเภทนี้เขากลับรู้สึกว่าไม่เหมาะที่จะพูดต่อหน้าเฟ่ยเจี้ยนจง ท้ายที่สุดแล้วเขารู้ตัวดีว่าตัวเองเป็นเพียงบอดี้การ์ดส่วนตัวของเฟ่ยเจี้ยนจง ความรับผิดชอบทั้งหมดของเขาคือการปกป้องความปลอดภัยของเฟ่ยเจี้ยนจง ไม่เหมาะที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกิจการภายในของตระกูลเฟยยิ่งไปกว่านั้นภายในตระกูลเฟยถึงแม้จะดูเหมือนเงียบสงบมั่นคงแต่อันที่จริงคลื่นใต้น้ำได้โหมกระหน่ำมาเป็นเวลานานแล้วหยวนจือซีกำลังจะกลับไปยังสำนักในไม่ช้านี้ดังนั้นเขาจึงไม่อยากเดินลุยในน้ำโคลนนี้เมื่อเห็นว่าหยวนจือซีลังเลที่จะพูดเฟยเจี้ยนจงก็เข้าใจทัศนคติของหยวนจือซวีทันทีชั่วขณะหนึ่งในใจก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยเขาหวังว่าหยวนจือซีจะกลายเป็นคนสนิทของตนเองแม้ว่าหยวนจือซีจะภักดีต่อตนเองอย่างไร้ข้อกังขาแต่เขาก็ยังไม่ยินดีที่จะเปิดใจกับตนเองมากจนเกินไปสิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อายุมากแล้วอีกทั้งครอบครัวก็ร่ำรวยแต่ข้างกายกลับไม่มีใครกล้าพูดในสิ่งที่คิดหรือความรู้สึกจากก้นบึ้งของหัวใจเลยแม้สักคนเดียวที่หายากยิ่งกว่าคือไม่มีความสัมพันธ์ทางผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับสมาชิกในครอบครัวคนอื่นๆแต่ในเมื่ออีกฝ่ายไม่เต็มใจที่จะเข้ามายุ่งแม้กระทั่งความคิดที่จะพูดคุยหารือกับตัวเองก็เกรงว่าจะไม่มีเฟยเจี้ยนจงจึงรู้สึกโดดเดี่ยวอยู่บ้างแต่เขาเองก็มิได้ตำหนิหยวนจือซวีเลยเพราะตัวหยวนจือซีเองก็เป็นคนเช่นนี้อยู่แล้วขอบเขตของจิตสำนึกเขานั้นชัดเจนมากมีเพียงคนแบบนี้เท่านั้นจึงจะสามารถสงบนิ่งได้ตลอดเวลาและก็มีเพียงคนแบบนี้เท่านั้นที่จะสามารถหลีกเลี่ยงไม่ให้ผู้บังคับบัญชาทำผิดพลาดในระดับสูงสุดได้ดังนั้นเขาจึงถอนหายใจและพูดเบาๆผมอยากมีชีวิตยืนยาวต่อไปอีกสักหน่อยด้านหนึ่งคือผมกลัวความตายอีกด้านก็หวังว่าจะได้อยู่กับเขอซินไปอีกสัก 2-3 ปีถ้าสามารถช่วยเธอเข้ารับตำแหน่งผู้นำได้ก็คงจะดีที่สุดแต่ถ้าทำไม่ได้อย่างน้อยก็ต้องทำให้เธอสยายปีกได้แข็งแกร่งกว่านี้หน่อยเพราะเมื่อผมจากไปเธอจะกลายเป็นเป้าโจมตีของตระกูลเฟยอย่างแน่นอนไม่ขับเธอออกจากตระกูลเฟยหลายคนก็คงจะกังวลจนไม่เป็นอันกินอันนอนหยวนจือซีพูดอย่างสงบว่าคุณท่านเฟยอย่าได้อ่อนไหวนักหากการเดินทางสู่จินหลิงครั้งนี้สามารถเติมเต็มความปรารถนาของท่านได้อายุขัยของท่านจะยังคงดำเนินต่อไปอีกอย่างน้อย10 ปีใช่เฟยเจี้ยนจงพยักหน้าถ้าหากสามารถให้เวลาผมได้อีกสัก10 ปีหลายสิ่งหลายอย่างก็คงจะชัดเจนในที่สุดจินหลิง2 วันต่อมาทุกอย่างยังคงดำเนินไปเฉกเช่นเดิมบทที่ 3879 เนื่องจากการจัดเตรียมแผนการอันแข็งแกร่งของเย่เฉิน การมาถึงของมหาเศรษฐีชั้นนำ200 คนนั้น นอกเหนือจากการที่ลานจอดของสนามบินในหลายเมืองที่อยู่รอบๆจะหนาแน่นแล้วกลับไม่ได้ทำให้ชาวจินหลิงโดยทั่วไปสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในเมืองแต่อย่างใด หากมิใช่เพราะเย่เฉินกำหนดให้คนกลุ่มนี้ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด เกรงว่าคนกลุ่มนี้จะทำให้การจราจรของจินหลิงดูอนาถเพียงเพราะขบวนรถและบอดี้การ์ดที่พวกเขานำมา วันนี้การประมูลยาฟื้นฟูกำลังจะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ บรรดามหาเศรษฐีชั้นนำที่มาเข้าร่วมการประมูล แต่ละคนแทบไม่สามารถอดทนรอได้อีกต่อไป ในที่สุดพวกเขาก็ผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งการถูกกักบริเวณอยู่ในบักกิงแฮมพาเลสต้องระงับความโกรธที่อัดแน่นเพียงเพราะรอให้การประมูลเปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการเท่านั้น เวลาเที่ยงตรงเจ้าหน้าที่ได้เริ่มออกหนังสือแจ้งไปยังผู้เข้าร่วมงานทุกคนแล้ว ในประกาศแจ้งให้พวกเขาทราบว่าพนักงานโรงแรมจะจัดส่งอาหารไปยังห้องพักของผู้เข้าร่วมงานทุกคนในเวลา 6 โมงเย็น ทุกคนต้องทานให้เสร็จภายในครึ่งชั่วโมง จากนั้นเปลี่ยนเป็นชุดยูนิฟอร์มที่ทางโรงแรมจัดเตรียมไว้ให้พร้อมกับผู้ติดตามของแต่ละคนตามลำดับ โดยเดินตรงไปยังทางเข้าห้องจัดเลี้ยงของโรงแรมอย่างเป็นระเบียบ เพื่อเข้าคิวตรวจความปลอดภัยก่อนเข้าไปในสถานที่จัดงาน นอกจากนี้ทุกคนยังไม่ได้รับอนุญาตให้พกพาอุปกรณ์สื่อสารใดๆ อุปกรณ์บันทึกวิดีโอรวมทั้งผลิตภัณฑ์โลหะที่ไม่จำเป็นใดๆ หากมีการปลูกฟันปลอมใส่ขดลวดหัวใจประสาทหูเทียมรวมถึงเครื่องกระตุ้นหัวใจเทียมอยู่ภายในร่างกาย ต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทราบอย่างชัดเจนเมื่อถึงเวลาพวกเขาจะถูกจัดให้ผ่านช่องรักษาความปลอดภัยแบบพิเศษ ผู้เข้าร่วมคนใดที่พกสิ่งของต้องห้ามเข้าไปในสถานที่จัดงานจะถูกยึดและถูกไล่ออกจากบักกิงแฮมพาเลสทันทีที่ค้นพบ นอกจากนี้ยังถูกห้ามมิให้เข้าร่วมการประมูลยาฟื้นฟูครั้งต่อๆไปอีกตลอดชีวิต การตรวจสอบความปลอดภัยที่เข้มงวดเช่นนี้ได้เกินกว่าข้อกำหนดการตรวจสอบความปลอดภัยการบินพลเรือนเป็นอย่างมาก แต่ในหมู่มหาเศรษฐีเหล่านี้ไม่มีใครกล้าท้าทายการบีบบังคับของผู้จัดงานเลยแม้แต่คนเดียว เพราะในใจพวกเขารู้ชัดเจนดีว่าสิ่งของเฉกเช่นยาฟื้นฟูนี้ หากประมูลได้ก็จะต้องทานณลานประมูลทันทีเพียงเท่านี้ก็ขจัดความเป็นไปได้ที่ยาฟื้นฟูจะสามารถหมุนเวียนออกไปนอกงานประมูลอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นไม่ว่าตัวคุณจะมีเงินมากมายเพียงใด หากต้องการยาฟื้นฟูก็จำเป็นต้องเข้าร่วมงานณลานประมูลด้วยตนเอง แต่เมื่อถูกห้ามไม่ให้เข้าร่วมการประมูลนั่นหมายความว่าเขาจะไม่มีโอกาสได้รับยาฟื้นฟูอีกเลยตลอดชีวิต ด้วยเหตุนี้มหาเศรษฐีทุกคนไม่ว่าจะหญิงหรือชายจึงทิ้งโทรศัพท์มือถือและเครื่องประดับของตัวเองไว้ก่อนออกจากห้อง ผู้หญิงที่เข้าร่วมการประมูลบางคนถึงกับถอดกระทั่งเข็มเงินที่เจาะหูออก เพราะกลัวว่าจะเกิดปัญหาเมื่อผ่านเครื่องตรวจจับโลหะ เฟยเจี้ยนจงก็เช่นเดียวกัน เขามาตัวเปล่าโดยไม่มีอะไรติดตัวมา เพียงแต่เขายังมีเครื่องกระตุ้นหัวใจอยู่ในร่างกายดังนั้นเมื่อมาถึงทางเข้าห้องจัดเลี้ยงจึงต้องผ่านช่องตรวจสอบความปลอดภัยพิเศษ ว่ากันว่าจะมีแพทย์จากแผนกอัลตราซาวด์มาตรวจสภาพของเครื่องกระตุ้นหัวใจณจุดตรวจหลังจากยืนยันว่าไม่มีปัญหาอื่นๆ เขาจึงจะสามารถผ่านไปได้อย่างราบรื่น เวลาล่วงเลยมาจนถึง 6:30 แล้ว ทางโรงแรมได้กระจายเสียงแจ้งเตือน ผู้เข้าร่วมการประมูลทุกท่านโปรดแต่งกายด้วยชุดยูนิฟอร์มออกจากห้องอย่างเป็นระเบียบ มุ่งหน้าไปยังห้องจัดเลี้ยง หลีกเลี่ยงการหยุดแวะระหว่างทาง หัวเราะส่งเสียงดังรวมทั้งหลีกเลี่ยงการกระซิบกระซาบ เฟยเจี้ยนจงที่อยู่ในห้องเมื่อได้ยินเสียงออกอากาศ ความขุ่นเคืองและความเป็นปรปักษ์ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีหลงเหลืออีกต่อไป เพียงมองไปยังหยวนจือซีผู้ซึ่งนั่งอยู่ตรงกันข้ามกับตัวเองและพูดด้วยรอยยิ้มว่า ท่านอาจารย์หยวนคุณกับผมถูกจองจำให้รอมา2 วันแล้ว ในที่สุดช่วงเวลาที่รอคอยนี้ก็มาถึง ในเวลานี้หยวนจือซีผู้นั่งอยู่ฝั่งตรงกันข้ามก็เปลี่ยนเป็นชุดยูนิฟอร์มแบบไม่มีรหัสด้วยเช่นกัน เขามองไปที่เฟยเจี้ยนจงพยักหน้าพลางยิ้มแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบ คุณท่านเฟยผู้แซ่หยวนขออวยพรล่วงหน้าให้ท่านสมปรารถนาในค่ำคืนนี้